ครับวันนี้วันอาทิตย์กาแฟเช้า มาป่วนงานคูเป้หน่อยครับวันนี้คูเป้เขานัดรวมกันอยู่ด้านในนี่อยู่ที่ Golden Place ลาด11เดี๋ยวพาไปดูครับ
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes.
ดูไปดูมาน้ำเงินเยอะว่ะคูเป้อะ ตอนนี้แถวแรกที่เข้ามาข้างหน้าเนี่ยครับเต็มแล้วนะครับตอนนี้ ช่องจอดเต็มครับ มาอีกเพียบเลยครับโอ้โห วันนี้รู้สึกว่าสีน้ำเงินจะเยอะนะ
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty
อันนี้มาจากชลบุรีนะครับอาจารย์ทรอย ตอนนี้แถวหลังก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light.
ดูหน่อยครับนี่ไม่รู้กำลังทำอะไรครับนี่ก้มๆเงยๆกันอยู่ฮะเปิดฝากันแล้วกำลังขายรถครับไม่แพงครับบอกเลยไม่ข้าม300,000เห็นไหมครับในกล้องอ่ะ มันออกดำ
สีดำพี่
ดำยังไงก็ดำ
ตีตายเลย
เนี่ยยังไงก็ดำอันนี้เป็นผู้ก่อตั้งนี่เลยครับติ๊กเกอร์ EM1 Thailand
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows.
ทำไมคุณเอาแจ๊สมาครับ รถไม่ทันเหรอ
รถไม่ทันนะ
ว่าแล้วรถซิ่งไอ้หนวดเจ้าของมาเองเลยนี่ครับเท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่ อันนี้คือรถในร้านเขานะครับเข้ารถในร้านมา4 คันวันนี้ นี่ อันนี้ผมฝากบอกต่อเลยว่า รถสวยทุกคันครับดูแต่ละคันเนี่ยส่งนี่ขายทุกคันนะครับเนี่ย เนี่ยทรงดีทุกคัน วันนี้มีสปอนเซอร์ครับข้าวมันไก่เจ้าดังย่านฝั่งธนเถ้าแก่มาเองเถ้าแก่เอาข้าวมันไก่มาให้10 กล่อง อันนี้จากร้านไหนพี่ฝากเลย ร้านพี่
ร้านข้าวมันไก่งงชุงวดครับ อยู่ในซอยโรงแรมรอยัลริเวอร์
คนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีรวมๆรุ่นนะครับ EG EK 4 ประตู 2 ประตู 3 ประตูฮะพบปะพูดคุยมีเพื่อนรู้จักกันในเฟซแต่ว่าได้มาเจอตัวจริงกันอะไรเงี้ยก็ พูดคุยกันตามภาษาแบบคนรักรถอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพาไปเดินดูว่ารถแต่ละคันเนี่ยเขาใส่ล้อเบรกอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาทัวร์
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time.
ส่วนมากก็เป็นล้อ TE ส่วนใหญ่ สองคันนี้ก็ TE ครับ อันนี้ก็เป็นล้อ Mugen อย่างคันนี้ก็รถเฟิร์สครับ Spoon ทั้งคันเลยครับโนหนึ่งเลยคูเป้
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night.
คันนี้รถพี่ยุทธนะครับ ทรงสวยพี่ยุทธขายด้วยนะ เกียร์ออโต้ก็ดีนะครับ เพราะว่าขับง่าย แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกอยากออกอะไรอย่างเงี้ย ทรงเดิมๆนะครับ คันนี้ดูแล้วเจ้าของน่าจะต้องแต่งต่อแน่ๆ
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
นิวพ่อค้าบางใหญ่ ไม่ค่อยได้ออกสื่อเขาเนี้ย
ดื่มไหมครับ
เอาอีกแล้วชวนดื่มก่อนเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนๆมาเยอะมาก เยอะมากจริง บางคนนี่ก็แบบไม่ได้เจอกันนานมาเจอกันวันนี้ครับกีก็พาเดินดูบรรยากาศแล้วนะครับ บอกเลยว่าร้อนมาก ตอนนี้เหงื่อท่วมเลยไปเดี๋ยว มีงานไหนไปไหนกินอะไรยังไงทำอะไรต่อไปเดี๋ยวแจ้งดีครับ บ๊ายบาย เอ้าเจอใครครับนี่ครับ SBK ครับ
I'm not speak Thai.
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่คนไทยเลยครับ
I'm not Thailand.
โอ้
พูดไทยได้นิดหน่อย Yeah, maybe 3 hour. Yeah. Okay. <laughs>